สินเจียยู่อี่สินนี้หัวชัยร่ำรวยมั่งคั่งสร้างบุญใหญ่ในเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ขอเชิญร่วมงานบุญมหากุศลงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเกตปัญญาประชาสรรค์ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สิบห้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมงาน เก้า วัน เก้า คืน
ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
มหากุศลอันยิ่งใหญ่พิธีตัดหวายลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งานนี้วัดจัดเองวัดอยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงห้วยชินสีและสี่แยกไฟแดงปากท่อทางไปทุ่งหลวงเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า ร่วมพิธีพุทธาภิเษกเวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า วันวาเลนไทน์เปิดงานเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีกลางคืนพบกับวัวเทียมเกวียนวัวเทียมไถจากเพชรบุรี ร่วมปิดทองลูกนิมิตอุโบสถหลังใหม่ที่สวยสดงดงามวิจิตรการตาร่วมกันทำบุญปิดทองทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าถวายมหาสังฆทานซื้อที่ดินร่วมทำบุญในลานบุญลานกุศลรอบอุโบสถติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกบริวารลูกละ หนึ่งหมื่น บาทหรือเป็นเจ้าภาพซุ้มเสมาครอบลูกนิมิตซุ้มละ หนึ่งหมื่น บาทร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายดอกไม้ธูปเทียนทองเจ้าภาพโรงทานข้าวสารอาหารแห้งบริจาคของเข้าโรงครัววัดติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า เก้า สาม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า เก้า สาม หรือโอนบัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สาม แปด เก้า ชื่อบัญชีวัดเกตปัญญาประชาสรรค์มหรสพสมโภชตลอดงานสนุกสนานกับลิเกภาพยนตร์สอสุดใจวอเทคชมระวงย้อนยุครุ่งอรุณเอนเตอร์เทนเมนต์พร้อมนางรำสาวสวยทุกค่ำคืน วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า พบกับนางรำจันแก้วเมืองเพชร
ยามมันหลับเมื่ออยู่ห่างเธอและฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า สนุกสนานกับนางรำแก้วสีเพชร
มาบอกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักไกลแฟนและอย่ามองสองปีกลับมา
วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า ชมนางรำจันแก้วเมืองเพชร
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวไว้อ่อน
วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า พบกับนางรำการธิดาเมืองเพชร
เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากการนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็ นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น
วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า สนุกสนานกับนางรำดวงพรอเมซิ่ง
บ้านน้องอยู่ฝั่งละคะโนนบ้านพี่อยู่ฝั่งละคะนีอะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันละเห็นกันละทุกทีเออมามาสิขามคลองรักกันรักกัน
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า ชมนางรำน้องโบนภาพร
หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีเมียแล้ว ถูกใจยังไงต้องแซว
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า พบกับนางรำแก้วสีเพชร
เล่นไม่ยากถ้าหากจะเล่น แม่เนื้อเย็นและเล่นไม่ยากเลย มันเล่นรักกันดีนะ
วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า สนุกสนานกับนางรำชมพูนุชเมืองเพชร
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนบนาย
วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า สนุกสนานส่งท้ายกับนางรำน้องโบนภาพร
ขอให้เงินสดเราไม่มีหมดกระเป๋ากระตั้งไหลเข้าตั้งแต่เช้าทุกคนใครฟังเพลงนี้แล้วไม่มีคำว่าจน ร่ำรวยร่ำรวย
ได้บุญใหญ่มากล้นสร้างบุญมหากุศลสุดไพศาลในเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ขอเชิญร่วมงานบุญมหากุศลงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเกตปัญญาประชาสรรค์ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สิบห้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมงาน เก้า วัน เก้า คืน งานนี้วัดจัดเองวัดอยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงห้วยชินสีและสี่แยกไฟแดงปากท่อทางไปทุ่งหลวงเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเปิดจองร้านค้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อผู้ใหญ่ชดโทร ศูนย์ หก สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ หก สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า พระครูปัญญาภัทราภรณ์เจ้าอาวาสวัดเกตปัญญาประชาสรรค์ประธานจัดงานคณะสงฆ์กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสภ.ทุ่งหลวงรพสตทุ่งหลวงคณะครูผู้นำชุมชนชาวบ้านวัดเกตปัญญาประชาสรรค์พร้อมใจกันจัดงานนี้การเดินทางสะดวกสบายลาดยางถึงวัดปลอดภัยทั้งไปและกลับงานบุญสุดยิ่งใหญ่แบบนี้พลาดไม่ได้
เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ เอ่ย